ณะนั้นนะครับ ก็ถือว่าเกิดความ สะพัดของเงินตรานะครับเพราะเงินเหล่านี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนจะอยู่กับ นักการเมืองส่วนมากนะครับได้เอาออกมาเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนใช้จ่ายแต่สิทธิการเลือกตั้งอย่าลืมนะครับรับเงินเขาได้แต่ถ้านักการเมืองคนคนนั้นบุคคลนั้นไม่น่าไว้วางใจเราสามารถไม่กาให้เขาได้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าเขาดีพอหรือยัง นะครับท่านค่อยกาต้องดีมากๆด้วยจึงจะกานะครับไม่เช่นนั้นมันจะเข้าอีหลอบเดิมนะครับนักการเมืองเข้ามานะครับ ผมจึงบอกไว้ว่าประเทศไทยนี้ถ้าไม่มี3อย่างเช่น ขุนนางชั่วข้าราชการเลวนักการเมืองฉ้อฉลถ้าไม่มี3บุคคลนี้ประเทศไทยนี้เจริญลูกหลานเกิดมาอายุ15 20 30ณปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะสร้างฐานะ ได้ดีกว่าเพราะมีทรัพยากรมากมายในประเทศนี้ เพื่อค้ำจุนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้เจ้าสัวนั้นครองไว้หมดแล้วนะครับ เจ้าสัวไม่กี่ตระกูลที่ดำเนินการ ครอบงำนะครับหรือเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน จึงทำให้เกิดสภาวะ ความเหลื่อมล้ำ สูง นะครับความเหลื่อมล้ำสูงมากในขณะนี้ ก็บรรยายโดยศักดินาเสื้อแดงนะครับ บรรยายโดยศักดินาเสื้อแดงช่องศักดินากับช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ให้ท่านชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับในขณะนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องศักดินาเสื้อแดงและช่อง